นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Toyota ไฮลักซ์ รีโว่ ที่มาพร้อมกับรูปแบบวิถีใหม่ ราคาไม่เกิน 1.3 ล้านบาท พลังแกร่งเหนือนิยามกับรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความแข็งแกร่ง ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมด้วยไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟ LED และไฟท้ายแบบ LED ให้ความโดดเด่นในยามค่ำคืน รูปลักษณ์ภายในเพิ่มความล้ำสมัยด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ที่รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้อย่างอิสระ พร้อม T-Connect ระบบเชื่อมต่อรถ และผู้ใช้รถให้เป็นหนึ่งเดียว ช่วงล่างปรับปรุงและพัฒนาขึ้นใหม่ โดยเฉพาะในส่วนของการดูดซับแรงกระแทกของโช้คอัพ และเปลี่ยนวัสดุของแหนบ เพื่อยกความนุ่มนวลสบายให้มากยิ่งขึ้น เสมือนนั่งรถ SUV ระดับหรู โดยที่ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในด้านความแกร่ง ทนทาน และอัตราการรับน้ำหนักได้ดีเช่นเดิม ครบครันโดยระบบความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกของรถ Toyota ไฮลักซ์ รีโว่ รุ่นพิเศษ รีโค ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนดีไซน์ทั้งภายนอกและภายใน ด้วยชุดตกแต่งพิเศษ อาทิ sport bar และล้ออลลอยดีไซน์พิเศษ พร้อมยางแบบ Wide Leather ที่พร้อมความแข็งแกร่ง ดุดันและพรีเมียม ด้วยการออกแบบกระจังหน้าและกันชนหน้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นรีโค ที่แตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างชัดเจน นอกเหนือจากนี้ ภายในห้องโดยสาร ยกระดับความพรีเมียมด้วยวัสดุตกแต่งแบบพิเศษ และไฟส่องสว่าง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ ได้ปรับปรุงขุมพลังใหม่กับเครื่องยนต์ GD Generation ที่ 2 GD Super Power ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร พร้อมทั้งยังพัฒนาประสิทธิภาพการขับขี่ระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อ 4WD ที่ทำงานร่วมกับช่วงล่างใหม่ Super Flex Suspension ที่เกาะถนนและนุ่มนวลยิ่งขึ้น เพิ่มสมรรถนะบุกตะลุย มอบประสบการณ์การขับขี่ขึ้นลงเขาได้อย่างง่ายดายกว่าเดิม พร้อมเป็นเจ้าของ Toyota ไฮลักซ์ รีโว่ ใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง 544,000 ถึง 1,239,000 บาท